เอย รูปจะยกก็นิยมก็ปฐมนิยายจะเล่าเรื่องแม่หม้าย ก็ลูกผัวไม่มี ถูกใครก็เฉยๆ เด้อ
หลายคนเด้อ
จะยกนิยมก็ปฐมนิยายจะเล่าเรื่องแม่หม้ายก็ลูกผัวไม่มี ว่าตั้งแต่เก่าก่อนนะ ก็เคยอยู่ด้วยกัน ก็ครองทรัพย์สิงคารมาด้วยความสุขี มาแล้วแม่ใหม่หนึ่งแล้วนี่ พูดจาอารอ วางตรงนี้โยม วางข้างล่างก็ได้นะ พูดจาอารอบ ก็แสนชอบอารีอะไร ไม่มีก็หาเลี้ยงลูกเมีย ถึงยากเหลือทุกข์นี่ก็ไม่ท้อไม่ถอย หาเลี้ยงลูกน้อย ก็มีปลามีเนื้อ ไปเที่ยวรับจ้างนี่เขาเป็นจนเป็นเจือ ก็หาเลี้ยงลูกเมียให้คือบ้านคือเมือง ก็บังเกิดอาเพศ ก็มีเหตุมีภัย เจ้ากรรมตัวร้ายมันเข้ามาเรียง ด้วยความเจ็บป่วยไข้มันตามแข้งตามเคียง นอนใจฝัดใจเหวี่ยงก็หนักลงไปทุกวัน ฝ่ายว่าเมียรักนี่ก็ไม่รั้งไม่รอ รีบไปหาหมอ ขมีขมัน พลุดนั่งพลุดลุกนี่ก็ละลนละลาน ไม่หย่อนไม่ยานก็ป้อนอยู่ป้อนยา อาการของผัวยังหนักลงตะพือ แทบจะสิ้นชื่อก็ไปอยู่ป่าช้า ยิ่งแต่หนักลงนี่ก็ไปทุกเวลาเลยมรณาก็นอนตายนี่นา ฝ่ายว่านางเมียนี่ก็เลยมืดมัว แลดูหน้าผัวนี่แทบอกแตกพัง ร้องด่าพูดด่านี่ขึ้นมาดังๆ คืนมาหาไอ้นางนี่สักเถอะพ่อไอ้ใน ร้องไห้นะโยมเนาะ เสียใจเนี่ย เลยนอนข้างแข็งก็ดูท่าไม่คืน หัวใจไม่ชื่นก็ไม่เฉิดไม่ฉาย จึงรีบเผาผัวนี่ไม่กลัวเหตุภัย ตัวก็เลยเป็นม่าย เรือนก็แยกแม่หม้าย แต่ผัวตายจากคุณโยมเอ๋ย แต่ผัวตายจากก็หัวอกเย็นจ้อย หิวปูหิวหอยหรือก็ไม่มีคนหา นั่งเลี้ยงแต่ลูกก็ไปทุกเวลา ปลูกหว่านปลูกหญ้าหรือก็ไม่มีคนยง หาคนช่วยก็ไม่มีไหมล่ะ ปลูกหว่านปลูกหญ้าก็ไม่มีคนยง จะว่าฟันไรหรือก็ไม่มีรู้ ว่าคิดถึงคุณผัว นี่แทบกระดูกเป็นผง ปลูกแตงปลูกถั่วนี่เขาก็ฉกเป็นผง พูดตามความกลงนี่มันไม่มีคนเกรง แต่ผัวตายนี่ก็ไม่มีสนุก ก็นั่งเลี้ยงแต่ลูกนี่ลงลี้ลงเลง ให้แสนสังโวกก็หัวอกวังเวง ไอ้จำพวกนักเลงมันก็มาเลาะทุกเวลา <laughs> นักเลงไหนมาเลาะอีก มาก็แกล้งว่าดิเนาะ แต่งตัวหลายเขาก็ว่า ที่หาแกล้งว่า ว่าแบบประชดนะโยม ตีลูกเขาก็ว่า ตีลูกเปี้ยเปี้ย ลูกร้องเปี้ยวเขาก็ว่า ที่หารังใหม่ดอกว่าเฮ้ย จิกลูกจิกเต้าใหญ่เลย ว่าอีกแหละ <laughs> น้อย พอเดินมาฉากฉากนี่มันก็พูดชมเชย ไอ้ครั้นจะนิ่งเฉยหรือก็ดูชั่วช้า กลัวคนหนุ่มเฒ่านี่เขาจะกล่าวนินทาว่าผัวสิ้นชีวานี่ยังไม่พอ 10 วัน พูดฐานความจริงนี่ก็ยังกลุ้มหัวใจ ตัวเป็นแม่หม้ายก็หมดโชคหมดมาน คิดถึงผัวเก่าก็เคยอยู่ด้วยกัน แต่ว่าข้อสำคัญอยากมีอีกนี่สักคน เรา แกว่าประชดเฉยๆ แบบโยม <laughs> พอหมดบุญผัวก็ค่อยพังค่อยเพ ค่อยทรุด ค่อยเซก็ค่อยโศกค่อยโสน ตัวเป็นแม่ใหม่ก็หัวใจก็หม่นว่าเกิดมาไม่คือคน มันน้อยใจเอาสำคัญ ก็เจอตะกร้าก็เลยขาดกุด นับแต่วันสุดนี่ก็ไม่มีคนสาน ให้อัดและตะขัดตั้งสายครุไม้คาน ปลูกเผือกปลูกมันก็หาข้างไม่มี คนไม่มีผัว คนไม่มีผัวนี่เป็นน่าสมเพช เป็นน่าสมเพช เล้าไก่เล้าเป็ดก็หักป่นหักปี ไม่มีใครทำให้นะ บ้านเรือนเคยอยู่ก็เคยเงียบเคยเย็น นั่งนอนคิดเงินวันละร้อยหน อยากกุดอยากขาดก็ต่ำชาติกว่าคน นี่พอตาหน้ามนหรือก็ไม่มีมามอง ไม่คืนมามองให้แสนสมเพช ให้นึกถึงคุณผัว ให้แสนสมเพช ให้แสนสมเพชว่านึกเห็นคุณผัว <coughs> ว่าเนี่ย ให้แสนสมเพชให้นึกถึงคุณผัว พอฝนตกเรือนรั่วนี่แทบจะนั่งร้อง ฝนตกเมื่อไรก็หาใบตองหาขุถังไปรองนะโยมเนาะ สังกะสีมันรั่ว อุ้มลูกเที่ยวหลบแต่ก็ละเลาะละลอง ทั้งกาบไผ่ใบตองก็เหน็บออกเตอะเติน จะแลดูเสานี่มันก็ทรุดแล้วก็เซละหันหัน เหเหก็ห่างห่างเหินเหิน ถึงลูกเคยมีนี่มันก็สีมึนมึน มันได้แต่เที่ยวเดินนี่มันไม่ห่วงแลดู จะว่าลูกเขยก็ไม่ชนะ จะเขี่ยใจสองสามเงี่ยนมันไม่ฟังให้สักหู มันได้แต่นอนเกยปะปะลูกเขยของกู ปะปันไม่อยู่ลงบนเรือนแม่ยาย มีใครมาเอาละเห็นจะต้องจำเอา พอได้นำลูกสาวพึ่งพาอาศัย ฝากเนื้อฝากตัว พอถึงวันตายต่างว่า <laughs> เอาถึงไหนแล้วนะ ฝากเนื้อ